ที่เธอคิดถึงกัน
Touch
จะได้นะเธอต้องการ
ชุดที่หนึ่งนะครับ Side tap knee up side tap knee up นะครับ Lock back turn V side hop 2 baby walk forward half turn นะฮะ
เป็นเพื่อนกัน
Box step turn 2 curl แล้วก็2 double tap นะจ๊ะ
ว่าฉันและเธอ
ชุดที่2
คง
Grapevine
ถ้าคิดถึง
baby knee up ครับ step knee ครับ Three way ครับ over side mambo chassé half นะฮะ
อะไร
Sway แล้วก็ three knee repeat 2 march 1 squat นะจ๊ะ Mambo basic ครับ
เกิดความสัมพันธ์ที่ใคร
ชุดที่3มา corner 2เข่าครับ Cha-cha ครับ corner back ครับ cross over hop box step ครับ box step turn lock ครับ Side mambo 2ครั้งแล้วจบเลยจ้า
สามารถเรียกว่า
อ่ะแมมไว้ครับมา1 2 5 6 สองข้างก่อนนะ
คนหนึ่งที่เธอฉันและคนที่รักกัน
เตรียม 4 3 2
ไม่มีวัน
Side tap knee up lock turn V hop baby walk ขึ้น forward box step double เกือบลืม 1 2 5 6 V hop เดินหน้า box step double tap grapevine baby
คงมีสักคน
step knee จ้า
ถึงขนาด
Three way over
ยาม
side mambo
เธอสถาน
chassé half sway ครับ
คน
repeat
ที่รัก
squat grapevine side จ้ะ baby ครับ
เกิดความสัมพันธ์ที่ใคร
knee up step knee จ้ะ three way หรือ
ในบาง
over
เคยจะ
side
ได้เลย
chassé
เธอคนใกล้ๆเธอ
repeat
แต่ไม่สามารถ
squat corner
จะมีสักวันบ้างหรือเปล่า
back
คนหนึ่งที่เธอให้ฉันและคนที่
turn lock side
ไม่มีวัน
corner ครับ Lock side tap 5 6 walk ขึ้น double side tap 5 6 7 8 walk ขึ้น double grapevine baby จ้า T-way over ครับ side mambo chassé half sway ครับ
เอาของไปนอกขึ้นมาเปิดสนามมาเรือนอนไปละนอน
grapevine ซ้ายจ้ะ
ไปละนี่
ป่ะ
เอาไม่คน
5 6 7 8 T-way
เอา
over side chassé sway
นี่นางละนี่แล้วไปนี่ไปละนี่แล้วไป
squat walk corner
เอาไปพอแล้วนะเข้ามา
corner back
ความที่ไหนไป
hop
รถไฟ
lock side mambo corner ซ้ายจ้า จบรอบนี้แล้วผ่าบล็อกเลยนะครับ
ว่าจะไปได้ แน่นอนมันลั่นมาเป็น
turn lock ก้าว side tap
จริงแค่
knee hop
ปล่อยพี่น้องฟังปล่อยเอาพี่ตายไปของผัว
forward 1 2 3 grapevine เลยจ้า T-way over side mambo chassé half sway squat corner
เอาอย่างเอาของไปนอกขึ้นมาเปิดสนาม
corner back.